สวัสดีพี่น้องครับ ยามเช้าเช้านี้นะครับผม วันนี้เราก็ออกมาปล่อยวัวกันนะครับผม ปล่อยวัวฝูงนะครับผม ฝูงนี้ ร้อย หกตัว ร้อยหกตัวต่อพ่อพันธุ์สองตัว แม่วัวก็จะเป็น แม่ บาร์มันเลือดสูงนะครับ แล้วก็ธรรมดา เขาๆนี่เป็นวัวพื้นฐานนะ ให้พี่น้องมาชมครับ บรรยากาศปล่อยวัวตอนเช้านะครับผม แยกเป็นสอง สองชุด อยู่ข้างในนู้นอีกชุดหนึ่ง อ่ะถนนไม่มีรถนะครับว่างนะครับ เปิดกันเลย โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้ว ชุดแรกไปแล้วครับ ชุดแรก เดี๋ยวเราไปดักข้างหน้ากันนะครับผม นี่คืออาวุธของเรานะครับ ไม้กายสิทธิ์ เอาไว้พิชิตวัวดื้อครับ ไปเข้าเลี้ยงในทุ่ง หญ้านะครับ <coughs> มาเด้อพี่น้องมา มาดูบรรยากาศบ้านๆครับ ปล่อยวัว ตัวนี้น่าจะดื้อที่สุดนะ ส่วนมากจะเป็นตัวเมียเยอะ ตัวผู้คัดเข้าขุนหมดแล้วครับ ตัวผู้ก็จะเป็นคลิป ข้างบนคลิป คลิปที่แล้วครับ เอ๊ะ ตรงไปตรงไป ยัง ไปเลยนะเดินตรงไปเลยนะ <coughs> ตรงไปตรงไป ฮะ ฝูงนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบตัว นี่แม่แม่เก่ารุ่นเก่า จะออกเป็นไทยใหญ่เนี่ยรุ่นเก่า ชมลูกรุ่นใหม่ รุ่นใหม่หัวโล้นๆครับขุดเขาไว้ เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานต่อ อนาคตครับ เฮ้ย คนเดียวครับเลี้ยงคนเดียวครับฝูงนี้ หนึ่งคนต่อหนึ่งฝูงครับ เฮ้ เดินไปตรงไปลูก ไปเลย ตรงไปเลย เราเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาชมกันให้พี่น้องได้ชมกัน เป็นบรรยากาศปล่อยวัวฝูง ยามเช้าๆนะครับ ฝูงนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์เยอะนะ แม่พันธุ์ค่อนข้างที่จะ ประมาณ สี่สิบห้าตัวนะสี่สิบห้าแม่พันธุ์นะ ครับ